ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แฟนหงเฮ ลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าไรอัน กราเฟนเบิร์กจากไบเยิร์นมิวนิก ฟาบริซิโอ โรมาโน่เยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังประกาศ Here we go เรียบร้อย ลิเวอร์พูลตกลงคว้าไรอัน กราเฟนเบิร์กจากไบเยิร์นมิวนิกได้สำเร็จ ที่ราคารวมโบนัสกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ลิเวอร์พูลปิดดีลคว้าตัวไรอัน กราเฟนเบิร์กกองกลางดาวรุ่งชาวดัตช์จากไบเยิร์นมิวนิกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา โรมาโน่คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวพร้อมวลีเด็ด Here we go ว่าลิเวอร์พูลกับบาเยิร์นตกลงกันได้เรียบร้อย โดยดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจะย้ายร่วมทัพหงส์แดง ภายใต้สัญญา ห้า ปีที่ราคา สี่สิบ ล้านยูโร บวก add-on ห้า ล้านยูโร นอกจากนี้โรมาโน่ระบุว่ากราเฟนเบิร์กจะบินมาที่ลิเวอร์พูลทันทีในคืนนี้ เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายกับว่าที่ต้นสังกัดใหม่ขณะที่อีกหลายสื่อชั้นนำรวมถึงเดวิด ออร์นสตีน เหยี่ยวข่าวคนดังแห่ง The Athletic ก็รายงานข่าวในทิศทางเดียวกัน Breaking ฟาบริซิโอ โรมาโน่รายงานว่าลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกได้ทำการแลกเปลี่ยนเอกสารหลักสำหรับข้อตกลงในดีลซื้อขายไรอัน กราเฟนเบิร์กเสร็จเรียบร้อยแล้วในเวลานี้ florian Plettenberg นักข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมันเปิดเผยว่าเจอร์เก้น คล็อปป์คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไรอัน กราเวนเบิร์กนั้นตัดสินใจย้ายมายังสโมสรลิเวอร์พูล แม้ว่ากราเวนเบิร์กจะมีความคิดที่อยากที่จะย้ายออกจากไบเยิร์นมิวนิกในซัมเมอร์นี้ แต่อีกใจหนึ่งก่อนหน้านี้เขาเองก็อยากที่จะสู้เพื่อแย่งตำแหน่งในทีมเสือใต้ต่อไป แต่เมื่อโอกาสที่ดีมาถึงจากลิเวอร์พูลและเขาเองก็ได้พูดคุยกับคล็อปป์แบบส่วนตัวแล้ว ซึ่งคล็อปป์ทำให้เขาเชื่อมั่นในโปรเจกต์ในการสร้างทีมใหม่ในอนาคตข้างหน้าจากนี้ และแน่นอนว่าเขาจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นกำลังสำคัญของทีมอย่างไม่ต้องสงสัย florian Plettenberg จากสกายสปอร์ตดีอีรายงานว่า เที่ยวบินที่มีกำหนดการเดินทางไปยังลิเวอร์พูลที่กำหนดไว้สำหรับเย็นวันนี้ ตามเวลาท้องถิ่นนั้นถูกยกเลิกไปแล้ว ไรอัน กราเวนเบิร์กจะบินไปยังลิเวอร์พูลเช้าวันพรุ่งนี้แทน การเลื่อนเที่ยวบินนี้ไม่มีอะไรต้องตกใจทุกอย่างเรียบร้อยดี ข้อตกลงเกือบทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ค่าตัวตามที่บอกไปก่อนหน้านี้คือ สี่สิบห้า ล้านยูโรบวก add-on และเจอร์เก้น คล็อปป์ก็ต้องการตัวเขาเป็นอย่างมาก ไรอัน บาเบลออกมาทวีตต้อนรับไรอัน กราเวนเบิร์ชว่าที่นักเตะดัตช์รายใหม่ในทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลโดยโพสต์รูปของเขากับกราเวนเบิร์ชตอนเล่นกับทีมชาติร่วมกัน ที่น่าสนใจคือเบอร์เสื้อที่กราเวนเบิร์ชใส่ในตอนนั้นเป็นเบอร์ สิบสี่ ซึ่งเป็นเบอร์ที่ว่างอยู่ที่ลิเวอร์พูลพอดิบพอดี หลังจากที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันย้ายทีมออกไป เอ๊ะหรือจะเป็นการบอกใบ้ไกลๆนะ ปอลอกราเวนเบิร์สนั้นขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของอาแจ็กซ์สวมเบอร์ สามสิบแปด ก่อนจะย้ายมาใส่เบอร์ ยี่สิบเก้า และ แปด ตามลำดับ ส่วนกับบาเยิร์นสวมเบอร์ สามสิบแปด ในขณะที่ทีมชาติใส่มาแล้วหลายเบอร์ทั้ง สิบหก สิบสี่ หรือ ยี่สิบ เมลิซา เรดดี้นักข่าวสาวจากสกายสปอร์ตเปิดเผยว่าก่อนหน้าที่ไรอัน กราเวนเบิร์สจะย้ายออกจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปยังไบเยิร์นมิวนิกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นเขาอยู่ในรายชื่อสำหรับผู้เล่น สาม คนที่ลิเวอร์พูลต้องการเซ็นสัญญามาร่วมทีมเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าลิเวอร์พูลมีทั้งข้อมูลทุกๆอย่างเกี่ยวกับการเล่นของนักเตะรายนี้ มีการตรวจเช็คสถิติต่างๆและมองการพัฒนาของเขามาโดยตลอด พวกเขารู้สึกว่านักเตะรายนี้สามารถที่จะทำการพัฒนาเป็นผู้ที่สามารถเปลี่ยนเกมของพวกเขาได้คนหนึ่งเลยทีเดียว และอีกสองคนก็คือจูดเบลลิงแฮมกับออเรเลียงชอเมนี่นั่นเอง Official กลาสโกว์เซลติกประกาศยืนยันแล้วว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการยืมตัวนาธาเนียลฟิลิปปรากหลังจากลิเวอร์พูลมาใช้งานได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยระยะสัญญายืมตัวจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ แนทฟิลิปจะสวมใส่เบอร์ หก ของเซลติกและเราขอให้เขาโชคดี นิวโจนจะโกรายงานว่าเดบี้เคาน์ตี้ได้ทำการยื่นข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวบ๊อบบี้คลาร์กอย่างเป็นทางการแล้วในเวลานี้ ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังจะพิจารณาข้อเสนอ และพวกเขาเตรียมที่จะทำการสอบถามความคิดเห็นของตัวนักเตะด้วยว่าเขาต้องการอนาคตแบบไหนจากนี้ เดวิด ออสตินจากเดอะแอธเลติกเปิดเผยว่าเตรียมตัวให้พร้อมในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า จากนี้จะลุกเป็นไฟสำหรับดีลของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ผมไม่ได้บอกว่าข้อตกลงจะเกิดขึ้นนะ เพราะจุดยืนของสโมสรลิเวอร์พูลในตอนนี้ ก็คือพวกเขาจะไม่เจรจาใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากพวกเขาไม่ต้องการขายซาลาห์ออกจากทีมไป แต่ในขณะเดียวกัน Public Investment Fund ก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆในการคว้าตัวซาลาห์เช่นกัน มีโอกาสที่เราอาจจะได้เห็นตัวเลขที่คาดไม่ถึงว่าจะได้เห็นจากนี้ มันอาจจะเป็นตัวเลขที่มากมายแบบมหาศาลเลยทีเดียว ด้านเบนจาคอบบอกว่าลิเวอร์พูลยังคงยืนยันตามเดิมว่าจะไม่ขายซาลาห์แน่นอน แต่ดูเหมือนว่าอัลอิตติฮัดจะเพิ่มข้อเสนอจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร เป็น สองร้อย ล้านยูโรเลยทีเดียว และนี่คือบททดสอบที่สำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้ง ยังยังไม่หยุดอีก ล่าสุดไมค์แม็กกรัตนักข่าวของ The Daily Telegraph รายงานว่า ตอนนี้อัลอิตติฮัดพร้อมแล้วที่จะกลับมาทำการทดสอบลิเวอร์พูลอีกครั้ง และคราวนี้พวกเขาได้ทำการหอบเงินจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เพื่อเตรียมที่จะยื่นให้เพื่อขอซื้อตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้ในซัมเมอร์นี้ ณ ตอนนี้จุดยืนของลิเวอร์พูลยังคงเหมือนเดิม พวกเขาไม่ต้องการเข้าสู่ขั้นตอนเจรจาใดๆทั้งสิ้นกับทางอัลอิตติฮัดเพราะพวกเขาไม่ต้องการขายซาลาห์ออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้เจมี่คาร์เกอร์พูดเอาไว้ใน Sky Sport ว่าถ้าข้อเสนอมาถึงที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์เขาคิดว่าเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปจะประเมินการขายซาลาห์อย่างแน่นอน และตอนนี้ถ้าจริงตามข่าวนี้ข้อเสนอในราคาที่คาร์เกอร์พูดถึงมาแล้ว ความหวังในการคว้าตัวโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยอดดาวยิงลิเวอร์พูลไปเล่นในโปรลีกซาอุดิอาระเบียยังไม่สิ้นสุดลงง่ายๆ เมื่อล่าสุดมีกระแสข่าวว่าผู้บริหารระดับสูงของโปรลีกซาอุ เดินทางมาเข้าเจรจากับทีมหงส์แดงด้วยตัวเองที่อังกฤษและต้องการให้ขากลับสู่ตะวันออกกลางมีซาลาห์นั่งไปข้างๆด้วย ชื่อของซาลาห์ปรากฏเป็นเป้าหมายของโปรลีกซาอุมาตั้งแต่ต้น เนื่องด้วยสตาร์อียิปต์เป็นแข้งระดับตัวท็อปของภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกกลางแต่ก็ถูกมองว่าเป็นเป้าหมายระยะยาวไม่ใช่ในตลาดซัมเมอร์นี้ และแม้ว่าลามีอับบาสเอเย่นส่วนตัวของอดีตดาวเตะโรม่าจะยืนยันหนักแน่นว่าซาลาห์ไม่ย้ายแน่นอนในตลาดรอบนี้หลังเพิ่งต่อสัญญาเพิ่มไปเมื่อปีก่อนก็ยังเป็นที่มองกันว่าลิเวอร์พูลอาจจะเป็นฝ่ายที่ตกลงขายนักเตะออกไปเองเพื่อรับเงินก้อนโตมาทดแทนการที่พลาดเข้าร่วมเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ก่อนหน้านี้ ซี บี เอส Sport รายงานว่าอัลอิตติฮัดเตรียมทดสอบจิตใจของลิเวอร์พูลโดยการยื่นข้อเสนอสุดบ้าคลั่งหนึ่งร้อยห้าสิบล้านยูโรให้กับทีมหงส์แดงขณะที่ตัวซาลาห์เป็นข่าวว่าพร้อมที่จะย้ายสู่ซาอุแล้วเช่นกันเพื่อไปรับเงินค่าจ้างปีละหนึ่งร้อยล้านปอนด์ ล่าสุดเดลิเมลโหมข่าวว่าซาอาดอัลลาซิดผู้บริหารระดับสูงของโปรลีกซาอุได้เดินทางจากตะวันออกกลางเข้ามาเจรจากับทีมหงส์แดงด้วยตัวเองที่อังกฤษ อัลลาซิดคาดหวังว่าจะสามารถช่วยให้อัลอิตติฮัดสามารถปิดดีลนี้ได้เพื่อความรุ่งเรืองและยั่งยืนของโปรลีกซาอุสืบไป อย่างไรก็ตามเดลิเมลระบุเพิ่มเติมว่าในส่วนของซาลาห์ยังแฮปปี้กับการทำงานในแอนฟิลด์และไม่ได้รีบร้อนจะต้องย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้รวมถึงลิเวอร์พูลเองก็ยังยืนกรานในจุดยืนว่าดาวเตะอียิปต์ไม่ได้มีไว้ขายด้วย ตัวแปรสำคัญ พ่อเตียอาโก้รับอยากเห็นลูกชายเล่นให้เซลตา มาซินโยคุณพ่อของเตียโก้อาคันตาราเผยว่าอยากเห็นลูกชายของตนย้ายออกจากเมอร์ซี่ไซด์ไปเล่นในลาลิก้ากับเซลตาบีโกซัมเมอร์นี้ของทัพหงแดงเต็มไปด้วยความชุลมุนหลังเสียตัวหลักในแดนกลางพร้อมๆกันหลายคนทั้งจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโญที่ย้ายไปเล่นในซาอุในขณะที่นาบีเกตาเจมส์มิลเนอร์และอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนหมดสัญญากับทีม ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาคว้าตัววาตารุเอนโดอเล็กซิสแม็คอลิสเตอร์และโดมินิคโซบอสไลเข้ามาเติมช่องว่างที่ขาดหายไปในแดนกลางและสามารถทำผลงานได้โดนใจแฟนๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสองรายหลัง ในขณะเดียวกันกองกลางตัวเก่าอย่างเตียโกอาคันตาราซึ่งกำลังรอวันกลับมาลงสนามอีกครั้งหลังได้รับการบาดเจ็บบริเวณสะโพกจนต้องเข้ารับการผ่าตัดในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้วก็กลับมาซ้อมร่วมกับทีมได้แล้ว แต่อนาคตของเตียโกอาจจะไม่อยู่ในถิ่นเมอร์ซี่ไซด์หลังเขาตกเป็นข่าวกับทีมจากซาอุดิอาระเบียมาโดยตลอดในช่วงซัมเมอร์นี้ในขณะที่มาซินโยคุณพ่อของเขาอยากเห็นลูกชายย้ายไปเล่นในลาลิก้ากับเซลตาบีโก ด้วยความหวังที่ว่าเตียโก้ลูกชายของเขาจะได้ย้ายมาเล่นที่เซลตามาซินโยได้กล่าวกับมุนโดเดโปติโบว่าในโลกฟุตบอลคุณไม่มีทางรู้อะไรจะเกิดขึ้นผมหวังว่าลูกชายของผมจะได้เซ็นสัญญากับเซลตาแต่สถานการณ์ตอนนี้มันซับซ้อนเพราะเตียโก้มีหลายมุมมองและหลายไลฟ์สไตล์ แต่ผมหวังว่าเตียโก้จะได้ย้ายมาที่นี่ความทรงจำเกือบทั้งหมดที่ผมมีกับที่สโมสรนี้มันดีมากๆบีโก้คือบ้านของเรา ราฟินยาเคยมีโอกาสย้ายมาเล่นที่นี่เมื่อสองปีก่อนสำหรับครอบครัวเราเซลตาคือบ้านของเรา ทีมเจอราร์ดจอรับเซ้งอดีตกลางลิเวอร์พูล อัลอิตติฟากทีมชั้นนำของโปรลีกซาอุดิอาระเบียที่คุมทัพโดยสตีเวนเจอราร์ดเตรียมได้เปิดประตูรับดาวดังจากลีกยุโรปอีกหนึ่งรายได้แก่จอร์จิโน เวเดดุมอดีตดาวเด่นลิเวอร์พูลที่ไปตกอับกับปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างไม่คาดฝัน อัลอิตติฟากยังไม่ได้มีการทุ่มเงินมหาศาลมากนักลงในตลาด โดยได้ไปแล้วแค่จอร์แดนเฮนเดอร์สันกับมูซาเดมเบเล่ไม่นับรวมที่จ่ายจ้างเจอราร์ดกับทีมด้วยค่าจ้างระดับติดท็อปชาร์ตของโลกล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุว่าอัลอิตติฟากได้ขยับเข้าหาแปเชแล้วเพื่อสู่ขอเวเดดุมไปร่วมทีมหลังเป็นที่ชัดเจนว่านักเตะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของกุนซือใหม่ลุยส์เอนริเก การเจรจาจะใช้เวลาพอสมควรซึ่งอัลอิตติฟากก็ไม่ได้รีบร้อนเมื่อตลาดขาเข้าของโปรลีกซาอุยังเปิดอยู่อีกพักใหญ่ต่างไปจากตลาดของยุโรปที่จะปิดทำการหนึ่งกันยายนนี้แล้ว เจอราร์ดเป็นคนที่จิ้มเลือกเวเดดุมไปใช้ด้วยตัวเองไม่ได้ไรเฮนเดอร์สันที่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ สำหรับเวเดดุมในวัย สามสิบสอง สร้างชื่อกับนิวคาสเซิลและลิเวอร์พูลก่อนย้ายสู่เปแอสเชในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ก็ล้มเหลวกับชีวิตในแดนน้ำหอมจนซีซั่นก่อนถูกส่งยืมไปโรม่าแต่ก็เจ็บหนักจนได้เล่นแค่ ยี่สิบสาม เกมและไม่มีการซื้อขาดในตอนท้าย ฟิลิเป้ คูตินโญ่กองกลางแอสตันวิลล่าใกล้ย้ายร่วมทีมอัลดูฮาอิลในลีกกาตาร์หลังปฏิเสธข้อเสนอของทั้งเรอัลเบติสและเบซิกตัส คูตินโญ่ตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับอัลดูฮาอิลได้เป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่สัปดาห์ก่อนและตอนนี้ว่าที่ต้นสังกัดใหม่กำลังตกลงสัญญากับวิลล่า ก่อนหน้านี้อดีตแข้งบาร์เซโลนาได้รับการทาบทามจากเรอัลเบติสทีมดังของลาลิกาสเปนและเบซิกตัสยอดทีมแห่งตุรกี ทว่าเจ้าตัวไม่สนใจและมุ่งมั่นที่จะย้ายไปร่วมทีมอัลดูฮาอิล คาดว่าอัลดูฮาอิลน่าจะตกลงกับวิลล่าได้ในเร็วๆนี้ก่อนที่คูตินโญ่จะรับการตรวจร่างกายและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการต่อไป สำหรับกองกลางวัย สามสิบเอ็ด ปีย้ายจากบาร์เซโลนามาเล่นให้วิลล่าด้วยสัญญายืมตัวช่วงต้นปีที่แล้วก่อนย้ายขาดในซัมเมอร์ทว่าด้วยปัญหาบาดเจ็บรบกวนทำให้ได้ลงเล่นเพียง ยี่สิบสอง นัดในฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ก็ไม่ใช่ตัวเลือกหลักของอูไนเอเมรี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ